ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเกษตรวิเศษผันเงินให้ประเทศปีละกว่าเก้าแสนล้านจะชี้กันอย่างไรให้เยาวชนไทยเห็นคุณค่าตรงนี้เด้อ <laughs> สิบอกให้
เกษตร
มีกิน
เกษตร
มีเกียรติอ่า
นั่งนับนอนนับว่าลูกจะรับปริญญา จะอ้วก
เขาเป็นคน หัวดี
คนที่มีรายได้เบอร์หนึ่งของไทยเขาได้มาจากภาคเกษตรคือผลิตอาหารทุกท่านทราบดีแต่เยาวชนกลับแหยงไม่อยากเยื้องย่างเข้ามาในภาคเกษตรเหตุจากเห็นพ่อแม่ยากจนจากการทำไร่ไถนาเกษตรคือศาสตร์ของแผ่นดินแม่นบอ แม่น ภาควิชาเกษตรกลวิธานคณะเกษตรกำแพงแสนเป็นอีกหนึ่งตัวจักรกลที่ผลิตบัณฑิตออกไปรับใช้สังคมให้ตรงกับตลาดแรงงานเรายังเข้าไม่ถึงเรายังคิดไม่ได้ว่าเกษตรนั้นมันทำเงินได้อย่างไรนี่คือโจทย์ที่เราต้องตีให้แตกขอเป็นกำลังใจให้น้องไปตีโจทย์ให้แตกเน้นและย้ำไปที่การสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์เพื่อการเกษตรที่ใช้ในเกษตรยุคนี้และยุคหน้านั่นคือนวัตกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับเกษตรอัจฉริยะ
สอนตั้งแต่พื้นฐานการคิดการวิเคราะห์นำเสนอโปรเจกต์ต่างๆเอาไปใช้ทางด้านการเกษตร
อาทิการใช้พลังงานสะอาดการใช้เครื่องทุ่นแรงแอปพลิเคชันสั่งเปิดปิดจากมือถือนั่นก็คือสมาร์ทฟาร์ม
อันนี้เป็นการให้ปุ๋ยพร้อมกับน้ำได้เลยค่ะ
ให้ปุ๋ยพร้อมกับน้ำ
ปุ๋ยน้ำอะค่ะ
ไล่นกในนาข้าว ถ้านกบินมากินข้าวในนารถจะวิ่งไปกลับ
ไซเรนอะไรนะฮะ
อันนี้ไล่นกโดยใช้แตรครับ
นิสิตได้มีโอกาสเรียนรู้ฝึกประดิษฐ์ปฏิบัติจริงตามภาวะการนั้นๆ
ในโลกนี้การเกษตรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าปัจจัยสี่คืออาหารการกิน
แรงคิดแรงใจกับเม็ดเงินก้อนใหญ่รออยู่เบื้องหน้าขอให้นักศึกษาเกษตรโชคดี
มุ่งหวังสร้างผลิตภัณฑ์ผลผลิตผลิตบัณฑิตมีวิชาการการจัดการทำสมาร์ทฟาร์มในอนาคต
แต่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 โปะเชะโดนใจโปะเชะโปะเชะโดนใจโดนใจเกษตรคืออาหารเกษตรคือพลังงานเกษตรคือสิ่งขับเคลื่อนโลกไง <laughs> I will tell you เดินนางเดิงเด้อเด้อนางเดิงชุดชุด <laughs> มามามาโอกันดาได้มานครเด่นล้ำเกินใครแน่นอนโอนครปฐมของเราที่สุดคือพระเจดีย์ยอดแหลมเปรียบนี้ท่านเห็นไม่เล่าขอพรคุ้มตัวพวกเรานครนี้เอาปฐมนั่นเอ๋ย happy ทั่วไทยสุขใจทั่วโลกกับเกษตรศาสตร์แห่งแผ่นดินนะ <laughs> จะบอกให้เกษตรกำแพงแสนนครปฐม ขอพรคุ้มตัวพวกเรานครนี้เอาปฐมนั่นเอ๋ย